สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป Traveling the World by Food กับการนะคะ วันนี้การจะพาไปกินอาหารประเทศจอร์เจียกัน วันนี้หนาวควันออกปากเลย จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาลามาแล้วจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Coney Island กันแล้วนะคะ โปรเจกต์ Traveling the World by Food ของเรานะคะ นอกจากเราจะพาไปกินแล้วนะ เราก็ยังจะพาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆอีกด้วย อย่างตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ทะเลจ้า เมื่อวานนี้หิมะตกค่ะ ทะเลฤดูไหนที่เราชอบที่สุด ส่วนตัวแล้วเราชอบฤดูหนาวเพราะว่า มันสงบดีอะค่ะ เรามาทุกปีเลย เรามาทะเลทุกปีหน้าหนาว ไม่ใช่หน้าร้อน ที่ทะเลตรงนี้นะคะ หน้าร้อนนี่คือคนเยอะมาก เพราะว่าตรงนี้นะคะ มาง่าย 1 2 ไม่เสียค่าเข้า มีคนว่ายน้ำด้วยค่ะ อากาศตอนนี้นี่คืออุณหภูมิ-10เลยนะ อย่างต่ำอะ ไม่หนาวเหรอยู อ๋อทำไมถึงเสียค่าเข้าใช่ไหม คือทะเลที่ New York เนี่ยนะคะ เขาจะมีบางที่นะคะ ที่เขาจะเก็บตังค่าเข้าทะเล แต่ที่ Coney Island ไม่เสีย แต่ว่าพอทะเลมันไม่เสียตังค่าเข้านะ คนมันก็จะแบบอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ คือ <laughs> จะเรียกว่าเถื่อนก็ดูยังไงอยู่นะคะ ก็มีคนแบบแอบเอาเหล้าเอาอะไรเข้ามากินนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีการตรวจก็จะแบบมั่วมากๆ เดี๋ยวมาดูภาพมุมสูงจาก Coney Island กันนะคะ โชว์ โอ้โห นี่คือจะโชว์ป้ายนักบิน <laughs> Remove before flight <laughs> โอเคค่ะ Coney Island เนี่ยนะคะ ก็มีสวนสนุกด้วยนะคะ มันขึ้นไป 90 องศานะคะ แล้วมันก็ปล่อยทิ้งลงมาอย่างนี้เลยยังไม่เคยเล่น ด้านมุมนู้นนะคะ ก็ยังจะมีชิงช้าสวรรค์ แล้วก็มีรถไฟเหาะโหมันตำนานมากเลย คือรางยังเป็นรางไม้อยู่เลยค่ะ ไม่ได้กลัวความสูงนะ กลัวมันพัง เพราะมันเก่าแก่มากจริงๆค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะที่โปรเจกต์ของเราจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือร้านอาหารค่ะ ที่ Coney Island นะคะ นอกจากจะมีทะเลมีสวนสนุกแล้วนะคะ ร้านนี้คือร้านในตำนานร้านหนึ่งเลยค่ะ ร้านไส้กรอกน่าทาน <laughs> คือเคยเห็นการแข่งขันการกินไส้กรอกในทีวีต่างประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เขาแข่งกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านแล้วก็ขอลองกินสักอันหน่อยนะ รู้สึกว่าเริ่มจะหิวแล้วขอกินอะไรรองท้องซะหน่อย You said you want
น้ำอ่ะน้ำ
Okay, and Diet Coke, please.
ไส้กรอกมันเป็นสองเลยเป็นชีสอันหนึ่ง
And the cheese hot dog.
อันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นของที่ a must ต้องกินนะคะเป็นแซนด์วิชนะคะ โอ้โหบรรยากาศดีอ่ะ มีนกบินเต็มไปหมดเลย ไส้กรอกชีส ชีส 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 อุ้ย เพื่อนเพื่อนมาขอกินด้วยเหรอ อร่อย ไส้กรอกชีส อร่อยอยู่นะ เบอร์เกอร์ปลานะคะ อันใหญ่มาก ก็ดูควันเห็นไหมคะ กรอบมากเลยอ่ะ ครั้งแรกที่มากินไม่อร่อยเท่านี้เลย ป้าค่ะ กินหมดแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ หมู่บ้านรัสเซียเขาก็คือเอาพวกเรื่องราววัฒนธรรมที่อยู่แถวนี้นะคะ มาเป็นภาพฝาผนังปราสาทตรงไหนไม่รู้อะ
เนี่ย
นี่เป็นนักร้องเหรอ
นักร้องบ้าอะไรหรอ
โอเชียนพาร์คเวย์ค่ะ นี่นะคะ ย่านแถวนี้นะคะ ก็เป็นย่านที่มีชาวรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ อาศัยอยู่เยอะมากแถวนี้ก็เลยจะมีแบบร้านอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันมีร้านอะไรบ้าง ลง subway มาก็เจอร้านค้าขนาดใหญ่เลยนะคะ บิ๊กบาซ่าโอ้โห น่าจะเป็นอาหารฝรั่งนะ ไม่แน่ใจ แต่พอเดินมานี่ตรงนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นชุมชนใต้รถไฟนะคะ คล้ายๆกับในควีนเลย แล้วก็เมื่อกี้ค่ะลงมาตกใจว่าเอ้ย เจอธงชาติจอร์เจียแล้ว คือร้านอาหารจอร์เจียลงรถไฟมาถึงเลย แล้วก็มีร้านพิซซ่า ร้านไวน์ร้านผลไม้99เซนภาษาของ
เป็นผลิตภัณฑ์นะ
ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ที่กล่องอ่ะ มันเป็นภาษารัสเซีย เราออกไปกันดีกว่านะคะ เพราะว่าในนี้รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
เขาไม่ให้ถ่าย
เขาไม่ให้ถ่าย อันนี้คือร้านแรกที่เราลงจากรถไฟมา แล้วก็เห็นว่าเป็นธงจอร์เจีย เราก็พุ่งเข้ามาดูนะ เฮ้ยเขามันเขียนว่า authentic แล้วรูปที่อยู่ข้างหน้าร้านดูน่ากินมาก ขอเข้าไปดูได้ปะร้านเล็กๆ แต่ว่ามีคนต่อแถวเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าเขาต้องมีอะไรเด็ดๆ แน่ๆ เลยอ่ะ
Juice.
The juice, like
Original.
apricot juice.
Company is the best. Kula, best company, yeah.
Cooler? Oh, okay.
All comes from the Georgia. It's not made here.
This powder,
All these spices, this all spices.
all spice that you have to mix.
Yes, of course.
Okay, so you from Georgia?
I'm from Georgia originally, but I'm different national.
เมื่อกี้เขา recommend ให้กินข้างหลังนู่น นี่ เฮ้ย มีหูหมูด้วย
45.
หัวหมู มันเป็นเหมือนร้านแบบข้าวแกง อารมณ์แบบข้าวแกงอ่ะ ไปถึงก็สั่งอันนี้นะคะ ที่เขาแนะนำว่า you ห้ามพลาดนะอันเนี้ย นี่ค่ะคือฮาชาปุรี
เราถือให้อ่ะ
โอ้ย
โทษโทษโทษ
พิซซ่าหลบไปค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงหน้าร้าน Taste of Russia แล้วนะคะ ตรงนี้เขาเป็นแหล่งพี่เขาจริง ๆ ค่ะ เราพลาดไม่ได้เราต้องขอเข้าไปดูในร้านซะหน่อยนะคะ ว่าเขาขายอะไรกันบ้าง โอ้ ร้านใหญ่มากเลย เราไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะ นี่ตัวอะไรอ่ะ นกค่ะ นี่อ่านว่านก ตัวละ6 บาท <laughs> คิดไปเองว่าอ่านว่านก โอ้แตงกวาดองค่ะ อันนี้คืออาจจะดองนานแล้วก็สีก็เลยแบบซีดใช่ป่ะ อันนี้อาจจะแบบเพิ่งดองนี่ อันนี้เบียร์รัสเซีย เหมือนนมดัชมิลป่ะ
เออแต่นี่เราอยากลองอ่ะ รัสเซียรัสเซีย
ใช่ Thank you so much
ไป
มา เราอยากไปร้านข้างๆตรงข้ามแบบเป็นร้านขายของฝากจากรัสเซีย <laughs> ไม่รู้ของฝาก New York หรือของฝากรัสเซียนะคะ area นี้นะคะ มันก็อยู่ใกล้ทะเลมากๆเลยค่ะ แค่1บล็อกจากถนนที่เราซื้อของกันอยู่เมื่อกี้นะคะ ก็มาสู่ทะเลแล้วค่ะพระอาทิตย์สวยมากพระอาทิตย์ตกวันนี้ 4:46 นาทีนะคะ ตอนนี้ 4:35 โอ้ยอะไรมันจะดีขนาดนี้พระอาทิตย์กระทบกับ หิมะ โห โอ้ยแกมันสวยมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นทะเลตอนหิมะตกแล้วก็พระอาทิตย์ตกพร้อมกัน With you เวลาเราเห็นทะเลสวยๆ หรือว่าแบบพระอาทิตย์ตกดินเราก็จะนึกถึงเพลงนี้ ดีใจเลยอ่ะเมื่อกี้ยืนอยู่แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวเราจะต้อง ไปกินข้าวนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราขอไปแวะร้านของฝากจากรัสเซียก่อน ว่าเขาขายอะไรกัน ทะเลทลายมาทั้งวันแล้วอ่ะ ตั้งแต่เช้านี่มืดละ เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะเขาก็มีขายพวกแบบหนังสือของฝาก แล้วก็จานชามแก้ว เครื่องชาอะไรของเขานะคะ ข้างหลังนี่เครื่องครัวเพียบเลยอะเราเคยเห็นในหนังนะ นี่ใบละ19 บาทเหมาะกับเราปะ Look good, right?
Yes, and now you're
<laughs> Okay.
a police officer.
เลยโอ้ทางเข้าแบบเหมือนปิดเลย เข้ามาข้างในแม่งโคตรเท่อะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Georgian House แล้วนะคะ เมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์มาก เขาบอกว่า ไม่มีโต๊ะ โอ้ยทำไมพนักงานดูดุจังเลยคะ นี่คือจอร์เจียไวน์ค่ะ ว้าว
โอเค
อันนี้คือเมนูจอร์เจียสลัด with walnut นะคะ ชื่นใจมากเลยอ่ะ ถ้าไม่สั่งเสียใจแย่เลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าคินคาริ น้ำไหล นี่เป็นหมูปั้นก้อนนะคะ แล้วพริกไทยเยอะๆหน่อย แต่เราลองชิมกัน อืม เออ ร้อน มันจุยซี่มากๆเลยอ่ะมันแบบ น้ำอยู่ในหมูแบบเยอะมากเลยค่ะ หอมพริกไทย หอมเครื่องเทศของเขาหลายๆอย่างนะคะ มันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับ เสี่ยวหลงเปาของจีนเลยค่ะ ว้าว เมนูนี้นะคะ คือเมนูที่ทุกคนบอกว่าถ้ามาจอร์เจียต้องกินอันนี้ค่ะ ก็คือคาจาปุริค่ะ นี่มันก็คือขนมปังนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นชีส แล้วก็โปะมาด้วยไข่ แล้วก็มีแบบเนยนะคะ เขาบอกให้ทำให้ไข่มันแตกแล้วก็คนไปทั่วๆนะคะ แล้วก็ค่อยเอาขนมปังมาจิ้ม เอาแล้วนะ
I cut a piece of bread, like dip in there, and you can put like cheese on top of it.
อ๋อ
It's easier.
โอเค So yeah, thank you. Dipping. พนักงานเริ่มเป็นมิตรกับเราแล้วนะ <laughs> ตอนแรกมาหน้าอย่างเหวี่ยงอะตอนนี้ยิ้มให้หวานๆเลย
เขาบอกว่าตัดแล้วก็เอาซอสเอาชีสแตะข้างบนก็ได้ฮะ
ไม่เยอะ อ้าว อร่อยค่ะ ว้าว thank you นี่หน้าตาเหมือนหมูย่าง จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว น้ำลายไหล หมูดูย่างมาแบบ จุยซี่มากๆเลยนะโห โอ้ย หมูย่างมาได้ดีมากค่ะ เค็มนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ เผ็ดนิดๆ เดี๋ยวเอาหมูลองมาจิ้มกับคาชาปุริดูนะคะ แล้วก็จิ้มนี้ด้วย อาหารเขาคืออร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะประทับใจขนาดนี้นะคะ สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาลามาลาด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปอยากให้เราไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แต่แนะนำเลยนะคะ จอร์เจีย มาลองกัน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย ชอนเจอกัน